ลูกอันลางเอ่อมอืมปิดให้หมดนั่นแหละพัดลมไปข้างล่างด้วยเออข้างบนเนี่ยเออนั่นจัดไปเออน่สี่ เจคอบอาย,ยุกี่ขวบแล้วปีนี้โอเปียนโนห้าขวบแล้วเ <c> อ <oughs> เปียโนในรุ่นพี่จเคนนจเอคอบเร่องอะรเจ้ามาเด็ด

รอบเดตัวปี่เดือนโดนราคาร้านทสูงกว่า100ล้าน ET กรัยอด68แหม่ีเ่ปเลยนาีเดนก็อปดตัวีทเดือนโดนราคานทุกช้สูงกว่าล้าน ET 0.33กรัมยอด6 ไป <owad Es> เลยไปไปเลยลูกโอเคอันนี้อะไรเดยสมุดนี้เนี่แน้ำซมใดสมุด่าโอยอน้ำซมนในนี่นี่นี่แถบสงนี้จุดทำงานอยู่ด้วยเลยข้อมูลนะติดนะก วิดีโอเรคคอร์ดิ้งบตรเดวกันมอ่านคนละอ่านด้น้คนละวดลูน้ออสเรคคอร์ดิ้งปุมวิดีโอพอเรคคอร์ดิ้งปุวิดีโอเรคคอร์ดิ้งตอปุการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานมี่คคอร์ดิ้งที่โมกินด้วยนะอาจารย์ยอดอาจารย์ยอดยตีโลกันเรคคอร์ดิ้งอร่โมกนดอยนอาจารย์ยอดไปรีลก